อ๋อ ใน <laughs> ชื่ออะไรคะ ต้องแนะนำชื่อแล้วล่ะค่ะไม่ไม่ตรงกันค่ะ
จะชื่ออ่า ชื่อชื่อไพเราะปั้นศิริค่ะ
อ๋อไพเราะ
อ๋อคุณไพเราะขออภัยค่ะ
โอ้ ตายเราดูเป็นไพโรจน์
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่เอ่อตอนนี้เปิดสองเครื่องอยู่เปิดทั้งโทรโทรศัพท์แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นี่ยกมือทำไม่เป็นค่ะก็เลยยกมือทางโทรศัพท์ก่อน
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนที่จะจะขอปิดทางโทรศัพท์แต่จะชัดทางคอมพิวเตอร์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า อันอันนี้เห็นทางโทรศัพท์ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เอางี้ดีกว่าทางโทรศัพท์ดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะเสียเวลา
เอาได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและเจริญธรรมสำนึกดี
ค่ะ
พี่น้องทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อไพเราะปั้นศิริอายุห้าสิบสี่ปี
ค่ะ
อยู่ที่ประเทศอิตาลีค่ะ ก็ทำงาน เป็น ดูแลผู้สูงอายุของเอกชนค่ะ ตอนนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องอริยสัจสี่ค่ะ ขออภัยนะคะพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ ดิฉันจะขอเล่าเรื่องให้ ส่วนตัวให้ฟังก่อนนะคะดิฉันได้แต่งงานอยู่ที่ประเทศอิตาลีแล้วก็มีลูกสาวอายุยี่สิบสองปีค่ะ และตอนนี้ก็ได้ก็ได้หย่าขาดกับสามีแล้ว และก็อยู่สองคนกับลูกสองคน ลูกลูกอ่า ก็เรียนอยู่มหาลัย แต่ตอนนี้เขาได้เลิกเรียน มหาลัยแล้วก็ไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วก็ไปมีแฟนค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ป่วย เป็นโรคไต คือ ป่วยเป็นกรรมพันธุ์ติดจากพ่อเขาค่ะ ครอบครัวของสามีเขาเป็น โรคไตทั้งทั้งตระกูล แล้วก็ตอนนี้สามี ที่หย่าขาดจากกันแล้วเขาก็เป็นโรคไตเขากำลังฟอกไตอยู่ค่ะ แล้วตอนนี้ลูกสาวยี่สิบสองปี เขาก่อนเขาไปตรวจก็ไปเจอว่ามี มีชีสอยู่ในไต ไอ้ห้าก้อนเนี่ยก้อนเล็กๆค่ะ ทีนี้ ดิฉันก็ พยายามแนะนำให้เขาว่ารักษาตามแพทย์วิถีธรรมที่ฉันเรียนมา เขาก็ปฏิเสธค่ะเขาไม่ยอมรับเขาก็ไปรักษาทางหมอแผนปัจจุบัน เออดิฉันเนี่ย ทุกข์ใจมากค่ะเพราะว่าเขาก็หยุดเรียนแล้วก็ ไม่ไม่ได้เรียนแล้วก็ มีแฟน ก็กลัวว่าดิฉันกลัวว่าเขาจะไม่มีอนาคต เพราะว่าดิฉันจะตอนนี้อยากจะ กลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ ก็ก็อยากจะให้ลูกอ่ะมีอนาคตของเขาแล้วก็ สามารถอยู่คนเดียวได้ ฉันก็ กลุ้มใจค่ะก็อยากจะผลักดันให้เขาสามารถอยู่ ด้วยตัวเองแล้วก็ฉันจะได้ไป ได้หมดห่วงค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยตอนนี้ก็เลยสมัครเรียน แพทย์วิถีธรรม ปริญญา เจ็ดปีนะคะ ก็ตอนนี้ก็ อ่าก็ก็ก็ เรียนเอ่อขอโทษนะคะตื่นเต้นค่ะ ก็กำลังกำลังเรียนแล้วก็ ก็ทำมาปฏิบัติตัวตามแพทย์วิถีธรรมทำสมดุลร้อนเย็น แล้วก็ปลูกปลูกผัก สมุนไพรแล้วก็ ไปแจกเพื่อนๆที่เมืองไทยที่ที่ที่เพื่อนๆคนไทยที่อยู่ในนี้แล้วก็คนต่างชาติ แล้วก็แล้วก็ ปฏิบัติช่วยเหลือคนคนคนอื่นเผื่อวันหนึ่งหวังว่าจะได้ถึงลูกค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ ขอโทษนะคะตื่นเต้นนึกไม่ออก แต่เออทุก ทุกใจก็คิดคืออยากจะให้ลูกอ่ะ สามารถอยู่ เลี้ยงเลี้ยงตัว อยู่อยู่ได้ตัวด้วยตนเอง แล้วก็พยายามผลักดันแต่ก็พอพอมาฟังท่านอาจารย์บอกว่า เออมันแล้วแต่เป็นวิบากของเขา ถึงเราจะช่วยเหลือยังไงก็ไม่ถึงเขา ก็ก็เลยปล่อยให้เป็นไปตามวิบากค่ะ เอ่อถ้าตอนนี้ก็ได้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติ ทำตามคือตอนนี้ประพฤติตัวเป็นโสดค่ะไม่ทานเนื้อสัตว์แล้ว ก็ถือศีลห้าก็ครบทุกอย่างก็มีมาบกพร่องบ้าง ก็ก็บางวันก็ทานมื้อหนึ่งเพราะว่าทำงานเป็นกะค่ะกะตอนเช้าก็จะทานอาหารเบาๆก็ทานสามมื้อ ถ้าเกิดทำเป็นกะตอนบ่ายก็จะทานแค่สองมื้อถ้าเกิดถ้าเกิดทำกะกลางคืนเลิกมาก็จะจะทานมื้อเดียวค่ะ แค่นี้ค่ะจะถามอะไรไหมคะตื่นเต้นค่ะ
เอายินดีกับคุณไพเราะนะคะที่ก้าวผ่านความความกลัวในการที่จะพูดมาพูด ตื่นเต้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่พูดมาเป็นสาระประโยชน์ที่พวกเราฟังแล้วเราได้เห็นถึงความตั้งใจในการที่จะเข้ามาเรียนรู้เพื่อลดทุกข์ของตัวเองนะคะ มีมีคำหนึ่งที่ ที่ว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมอะค่ะเรามาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ยแล้วเราก็ ตรงที่เรามีความคาดหวังว่าเผื่อการกระทำนี้จะไปมีผล ต่อลูกของเราใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้คุณไพเราะทำ
ค่ะ
มาปฏิบัติเพื่อให้มีผลถึง ถึงคนในครอบครัวของเรานะคะ ในการปฏิบัติอาจารย์หมอเขียวว่าเราจะไม่หวัง
ค่ะ
เราจะมาปฏิบัติโดยที่ เราจะ ล้างความรู้สึกนั้นนะคะที่เราคือเรามาทำเนี่ยเราทำเต็มที่แล้วเรามาเรียนรู้มาเรียนรู้ลดทุกข์ของเราเชื่อมั่นว่าคุณไพเราะจะมี ความเปลี่ยนแปลงในการที่ทุกข์ในใจของเราจะลดลงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลดลงเรื่อยๆนะ ลดลงเรื่อยๆ แต่ว่าตรงส่วนที่ว่าเราทำสิ่งนั้นเพื่อที่จะได้สิ่งนี้เนี่ย เรายังมีความอยากอยู่นะคะ เรายังมีความอยากอยู่ อาจารย์ก็ได้สอนพวกเราว่าเวลาเราปฏิบัติสิ่งใดน่ะ ถ้าเราทำสิ่งดีนะคะ จะเกิดผลดี คือก็จะเป็นการสะสมผลดีวิบากดีที่จะเกิดขึ้นกับเรานั่นแหละค่ะ แต่ผลนั้นจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเราไม่รู้แล้วเราก็ไม่ ไม่ต้องไปคาดหวังด้วย เพราะว่าให้เรามีความสุข ให้เรามีความผาสุกได้ มีความยินดี ได้ตั้งแต่เราได้ทำสิ่งที่ดีแล้วนะคะ ผลจะเป็นอย่างไรเนี่ย ให้เป็นตามวิบากดีร้ายเขาสังเคราะห์กันเอานะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ใช่เหมือนเหมือนเราถ้าเราจะทำแบบนี้เพื่อหวังสิ่งนี้น่ะ
ค่ะ
แปลว่าเรามีเรามีความหวังมีต้องการสิ่งตอบแทนอยู่จากสิ่งที่เราทำตรงนั้นน่ะผลที่เกิดขึ้น พอไม่เป็นตามที่เราคาดหวังเราก็จะทุกข์ใจได้ อาจารย์จึงสอนบอกว่าให้เราลงมือทำเต็มที่ แล้วก็สุขเต็มที่ได้แล้ว ผลจะเป็นยังไงเราปล่อยให้วิบากดีร้ายเขาสังเคราะห์กันนะคะ ซึ่งตรงนี้น่ะคุณไพเราะมาถูกทางแล้วแหละ มาอยู่ในหมู่กลุ่ม ของพวกเราที่มีครูบาอาจารย์ที่จะสอนลดทุกข์ให้กับจิตใจจิตวิญญาณของเราแล้วนะคะ เราเราเริ่มต้นทำทำไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้คุณไพเราะไม่ได้ทานเนื้อสัตว์แล้วใช่ไหมคะ
ไม่เลิกมาได้สามปีแล้วค่ะ
อ๋อเลิกมาได้ตั้งสามปีแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็น
ตั้งแต่ ค่ะตั้งแต่ไปเข้าค่ายมา
ค่ะ
ตั้งแต่สองพันสิบแปด แล้วก็กลับมาก็ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ แล้วก็เอาสมุนไพรมาปลูกด้วยค่ะปลูกที่ระเบียงบ้านแล้วก็มาปั่นมาแจก แจกคนไทยที่นี่แล้วก็เพื่อนชาวต่างประเทศค่ะ
ค่ะ นี่นี่เราได้ทำสิ่งที่ดีมากแล้วค่ะ เราได้ทำตามครูบาอาจารย์สอน สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราเคยทำมาซึ่งดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องของการเบียดเบียนเนื้อสัตว์ เบียดเบียนชีวิตอื่นเนี่ย คุณไพเราะก็ไม่ได้ทำแล้ว ไม่ได้ทำแล้วเรามาดูการปฏิบัติที่เราว่าสิ่งไหนที่จะนำไปสู่ความผาสุกของเรา ตอนนี้เราได้ฟังธรรม ทุกวันไหมคะ ได้ฟังธรรมบ่อยแค่ไหนคะ
ค่ะได้ฟัง ฟังย้อนหลังค่ะเพราะว่าทำงานเป็นกะไม่ค่อยมีเวลาก็จะเปิดฟังย้อนหลังตลอดทุกวันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
และและแต่แต่ก็การบ้านนี่ก็ยังไม่แก้เก่งค่ะก็ทำเท่าที่ เท่าที่ทำได้ค่ะ
ค่ะแต่
วันวันนี้ก็รวบรวบรวมความกล้าที่เข้าซูมค่ะ ลองมาสองวันแล้ว เพิ่งวันนี้ค่ะที่เพิ่งไม่ได้พูด
อ๋อค่ะเรายินดีด้วยนะคะยินดีด้วยสำเร็จแล้วในการที่เข้ามาในซูมมาเจอเรานะคะก็มาเรียนรู้ด้วยกันไปเรื่อยๆทุกในใจเราจะค่อยๆลดลงหรอกค่ะเราปฏิบัติไปในทางที่ถูกตรงแล้วบางทีมันจะไม่ได้
ค่ะ
โปร่งโล่งไปเลยซะทีเดียวเพราะเราก็ทำ เราก็ สะสมมาเยอะเหมือนกันนะคะที่เราทำไม่ดีมาก็เยอะนะคะไม่ใช่เราคนเดียวนะคะหมายถึงคุณไพเราะแล้วก็พวกเราทุกคนนั่นแหละเราทำไม่ดีมาก็มากดังนั้นจะให้ลดไปทีเดียวก็อาจจะยังไม่ได้แต่พวกเราก็จะมาภาคเพียรด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยู่ที่นี่คือปฏิบัติธรรมอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและยากนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆที่ทำงานเขาก็มีกิเลสกันทั้งนั้นเขาชวนกินกาแฟทุกวันก็ชวนออกไปเที่ยวทุกวันฉันก็ไม่ไม่
ค่ะ
<laughs> ก็อยู่ในบ้านก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแต่งตัวแล้วค่ะก็อยู่อยู่บ้านก็อยู่อย่างนี้ออกไปเพื่อนๆเขาบอกว่าเธอเป็นอะไรไปมาปล่อยโทรมอย่างนี้ก็ ก็ขอฉันก็สบายดีแล้วก็แล้วก็ เอ่อดีดีแล้วล่ะได้ต้องมีใครมามานั่นมาว่า คือคือกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ค่ะบอกเขาอย่างนี้
ค่ะ
<laughs> ก็ก็มีกิเลสพยายามดึงออกไปเรื่อยนะคะต้องสู้อย่างกัดฟันสู้อย่างอย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ
ค่ะ คุณไพเราะเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งเราได้เห็นเนี่ยอยู่สิ่งแวดล้อมแบบนั้นน่ะยังยังสามารถที่จะปฏิบัติได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะได้ในหลายๆเรื่องและตอนนี้ก็มาอยู่ในหมู่มิตรดีเข้าถึงหมู่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันบ่อยๆก็แล้วกันนะคะมีโอกาสก็เข้ามา
แล้วก็เออ
ในช่องทางที่เราให้มาส่งการบ้านนี้ก็จะได้เจอหมู่ได้คุยกับหมู่แต่ช่องทางของรายการสายด่วนก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะมาสามารถพูดคุยมีปัญหาอะไรก็มาเข้ามาถามได้ในห้องนั้น และก็ติดตามอาจารย์ในคลิปของรายการธรรมะที่อาจารย์ให้ธรรมะทุกวันเลยบางวันก็ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะและการปฏิบัติที่พี่น้องจิตอาสาของเราได้ถ่ายทอดออกมาเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องกสิกรรมเรื่องยาเม็ดต่างๆก็เรียนรู้ในนั้นไปด้วยนี่ก็คือระบบการเรียนของเรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นการเรียนตามอัธยาศัยเท่าที่เราจะจัดสรรเวลาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็จะขอไลน์ไลน์พี่น้องนักศึกษาต่างประเทศได้ไหมคะ
อ๋อ รายกลุ่มของนักศึกษาต่างประเทศ
ค่ะ
ตอนตอนนี้คุณไพเราะมี ไอ ดี เอ่อเข้าไปช่องทางพี่นกเรือนแก้ว บอกช่องทางแอดหน่อยค่ะ แอดไลน์นะคะ
Add ไลน์ของ ของต่างประเทศเหรอคะพอดีนกไม่มี
ค่ะ
อ๋อ
ลิงก์เดี๋ยวให้พี่อ่าไลน์ต่างประเทศต้องอ่าพี่ออนน่ะ
ต่างประเทศให้ให้ ให้ดรผุษดีแนะนำนะ
อ่าโอเค
หรือว่า
ดรปฤษฎี
ดรผุษดีแนะนำช่องทาง หรือว่าออนก็ได้ เพราะว่าออน
อยู่ต่างประเทศ
คือเราไม่ได้ พอเข้าห้อง Open Chat ไม่ได้เนาะต้องเป็นไลน์ธรรมดา
Open Open Chat ไม่ได้
พี่ออนบำเพ็ญหรือเปล่าคะ
Open Chat
ออนบำเพ็ญเนาะ
อ่าพี่ออน ค่ะ
เดี๋ยว add add ไลน์กับออนก่อนก็ได้ แล้วออนค่อยแนะนำต่อนะคะ คุณ
ค่ะ
ให้ให้ออนให้ออนพิมพ์พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไปที่ แชทก็ได้ค่ะ คุณไพเราะคุณไพเราะดู ไอ ดี ไลน์ของออนที่แชทนะคะ หรือไม่ก็เอา
ที่
ไอ ดี ไลน์ของคุณไพเราะมาพิมพ์ผ่านแชทมาได้ค่ะ
ส่งส่วนตัวก็ได้ค่ะ
จะได้
เดี๋ยวให้พี่ออนส่งให้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะส่งส่วนตัวค่ะ
ส่วนตัวทางไหนทางไหนคะ
เอ่อทางแชทค่ะ
แชทนะคะ
ทางแชทแชทส่ง
แชทมันส่ง direct
อ๋อใช่แชทส่วนตัวนะคะ
direct ให้พี่ออนส่งหาคุณไพเราะนะคะ
ค่ะเป็นแชทแต่ว่าส่วนตัวค่ะเป็นแชทตรงไปหากันนะคะค่ะแลกเปลี่ยนคุยกันคุยกันผ่านแชทได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญท่านต่อค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะ
สาธุค่ะ
ปนัดดานะคะ คุณปนัดดาเว